Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีครับ วันนี้พามา room tour นะฮะ เมื่อวานก่อนมีคนทักว่าอยากให้ทำ พา ดูห้อง room tour นะ room ที่ ใช้ทำงานใช้วิ่งใช้ซ้อมใช้อะไรก็เป็น อยู่ในคอนโดเล็กๆนะ ครับ ก็ วันนี้เราจะพามาดู room tour ในแบบ ห้องนักวิ่งกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่ประตูทางเข้าก่อนดีกว่า นี่ประตูทางเข้านะโอเค ก็มาดูชั้นวางรองเท้า เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ ยังไม่ได้เก็บนะเอ๊ะมีอะไรอ๋อนี่คู่นี้ คู่นี้ ออนนะฮะ โอ้ คู่นี้นะครับแล้วก็ อะไรเนี่ยอ๋อรองเท้าแตะ มาดูกันว่ามีอะไรอ๋อ อันนี้คู่นี้เป็นรองเท้าของ ภรรยานะฮะเพิ่งซื้อใหม่นะเขาชอบมากเลย ครับ คู่นี้ของผม นะครับ คู่นี้ผมก็ชอบมากนะฮะเป็นคู่วิ่งเทรลที่รองเท้าบางเนาะ บางมากเนี่ย ใช้พื้นไวบัมนะครับเป็น New Balance รุ่นอะไรก็ไม่รู้ ใช้มาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคู่เนี้ย นะไม่ยอมเปลี่ยนนะเพราะหาซื้อใหม่ไม่ได้ มาคู่ต่อมา Endorphin Speed นะครับแล้วก็อันนี้รองเท้า New Balance ของ ภรรยานะครับ แล้วก็มาดูที่ รองเท้าแตะไม่มีอะไรEndorphin Speed นะครับของภรรยา นะครับ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ New Balance โอเค อันนี้เป้น้ำเนาะไกลาด โอเค อันนี้ของรองเท้าของลูกชายนะฮะ รองเท้าของลูกชาย นะฮะอันนี้ชื่อว่า Face Form X นะฮะ1080นะครับอันนี้ค่อนข้าง เหมาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะก็ หน้าผ้าดีมากเป็นแบบ ยืดหยุ่นมากยืดหยุ่นเนี่ย ยืดหยุ่นอย่างนี้เลยนะฮะ ดูดิ โอ้โห เป็น 4E นะฮะ 4E คือหน้ารองเท้าหน้ากว้างนะครับ ก็แนะนำนะฮะสำหรับคน อยากได้รองเท้าสบายของ New Balance นะฮะ เปิดใจให้กับ New Balance มาคู่นี้บ้าง บางกรอบนะฮะ อันนี้รองเท้าที่เอาไปใช้วิ่งนะ รู้สึกทำ PB กับ 5K นะฮะ บนถนน 22.46 นะครับ นะฮะ ก็คือ On นะฮะ ตัวนี้ได้ PB 5K มา ฟันลันนะฮะ ส่วนคู่นี้เป็นรองเท้าใช้เดินประจำ เนี่ยตอนนี้ใช้คู่นี้แหละเดิน นะครับ แล้วก็ผมมีปัญหาเรื่องเท้าผมใช้ ไปทำ แผ่นรองมา เดี๋ยวนะ insole ใหม่ เอ็นนี้ใช้สแกน 3D นะฮะ สแกน 3D กับเท้า เป็น insole สำหรับ คนเท้ามีปัญหาหน่อยนะฮะ คือ ผมเจ็บตรงนี้ ผมเจ็บตรงนี้แล้วก็ มันจะมีดันอุ้งมาช่วยตรงนี้ ช่วย รับเพิ่มการรับน้ำหนักกระจายแรงมาตรงนี้ ไม่ให้มันไปโหลดตรงนี้ ตรงนี้อักเสบอยู่ เนี่ย แล้วก็ ลักษณะเท้าผมเป็น over mobility คือ ที่เท้าเนี่ยมันงออย่างเงี้ย เนี่ยพอเวลาลงน้ำหนักเนี่ย เวลากด push อะ toe off เนี่ยผมเจ็บตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นเกา เนี่ยเป็น over mobility อะ เนี่ยจะสังเกตได้รองเท้าหลายๆคู่ของผมเนี่ย ตรงเนี้ย มักจะขาด เพราะว่าการวางเท้ามันเป็นอย่างนี้ เนี่ยมัน over mobility ประมาณนั้นนะไปหา ก็เลยใช้ insole ตัวนี้ ใส่กับทุกคู่เลย ยัดเข้าไปนะ เอา insole เก่าออกก่อนเนาะ เอา insole เก่าออกก่อน แล้วก็จับยัดเข้าไป เพื่อกระจายแรงในการรับน้ำหนัก อันนี้ก็อาการก็ เพิ่งทำมาได้สักใส่ได้3วันนะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนอื่นของบ้านกันนะฮะภูมิใจนำเสนอตู้ปลาสำหรับคนรักปลานะฮะ สำหรับคนรักปลามาดูนี่ ก็เป็นตู้ไม้น้ำนะ อันนี้ไม่เติมน้ำจริงๆน้ำมันต้องประมาณนี้ สำหรับคนรักปลาสำหรับตู้ไม้น้ำก็เพลินนะ โทรมค่อนข้างโทรม ยังไม่ค่อยได้ดูแลเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นลู่วิ่งนะฮะ ลู่วิ่งหลายคนถามว่าเอ๊ะพี่หนุ่มใช้รุ่นอะไร นะครับ เป็นลู่วิ่งที่ รุ่น ดูอิต Soundus 500T นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแท่นกระจายแรง เวลาวิ่งบนคอนโดมันก็จะไม่ค่อยดังมากนะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่ นะฮะ นี่ครับ พื้นที่มันก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำโปรแกรมได้หลายโปรแกรมแต่ส่วนใหญ่ก็แมนนวลนั่นแหละ ไม่ค่อยได้ทำโปรแกรมอะไรมากนะฮะ ก็จะมี incline นะฮะ แล้วก็ speed แค่นี้แหละใช้ไม่ได้เยอะ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะวิ่ง easy วิ่ง ลง คอร์ดบ้างเวลาซ้อมในบ้านมีซ้อมลงคอร์ดบ้าง ไปดูต้นไม้นะฮะ อันนี้ก็จักรยานที่ใช้นะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือ อันนี้ดีนะ มันเอาไว้แบบ ซ้อม เรื่องของ balance ของการทรงตัวได้ กล้ามเนื้อมัดเล็กๆนู่นนี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู ยกตัวอย่างกัน ก็ นี้ ลงตัว squat นะครับ ถ้าตื่นเช้ามาก็ทำอย่างนี้ เดี๋ยวจะ เปลี่ยนขาเดียว ลงตัว เอาละ นะ พาไปดูข้างนอกนิดเดียว โอ้ มีรองเท้า อันนี้ยังไม่ซักนะ อันนี้ไกลาสเนาะ ไกลาส นะฮะ ก็ เอาล่ะ ไปดูส่วนอื่นๆ อยากดูอะไรต่อ อันนี้คือโต๊ะทำงานนะครับ ก็ เวลาไลฟ์ก็ไลฟ์กันตรงนี้แหละนะฮะ ก็จะมีกล้องสำหรับการไลฟ์ นี่กล้องที่ไลฟ์ แล้วก็อันนี้คือ ไฟที่ใช้ นะครับ เช้าๆก็อากาศดีเนาะ นะครับก็ อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่จัดมานะครับ เดี๋ยวนะ ระหว่างนี้เรา ก็ ตอนเช้าก็จะมา ทำงานที่นี่ตั้งแต่ ตีสี่ ตีสี่ตีห้าก็มานั่งทำงาน นะครับ ก็ นั่งเขียนงานนั่งตัดต่อนะฮะ อันนี้ก็กำลังดู แอดมินพัดป้ายยา ดูมันป้ายยา โอเค ไปดูกล่องรองเท้าด้วยนะ จะดูกล่องรองเท้าหรือจะดู หนังสือ อันนี้จริงๆผมสองอย่างนี้เป็นอะไรที่แบบ รักมากเลยนะฮะ รองเท้ากับหนังสือ เอาดูรองเท้าก่อน ดูกล่องรองเท้า โอเค เอาละ มาชั้นแรก ชั้นแรกบนสุดนะ อันนี้ก็คือASICS Thunder Japan นะฮะ อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่น นะครับ อันนี้ก็คือ Adidas นะฮะ Ultra Boost นะครับ ลงมาก็จะเป็น อันนี้เป็นรองเท้าเทรลที่ชอบมากนะ เป็นรองเท้าเทรลที่ชอบมาก เราต้อง หยิบไหม ปีนไหม เดี๋ยวปีนกันดีกว่า ขออนุญาตปีน มาดูคู่แรกนะฮะ Japan นะฮะ เป็นรองเท้าที่ไม่ซื้อไม่ได้นะ นี่จาก ญี่ปุ่นนะฮะ นะครับเนี่ยฮะ คู่ที่2 Ultra Boost นะฮะ นะครับก็เป็นรองเท้าที่ใช้เดินบ่อยที่สุดละ อันถัดมา Atreyu นะฮะ Atreyu ก็เป็นรองเท้าที่ ราคาน่ารักน่าชังนะฮะแล้วก็ดีไซน์สวยด้วย นะครับ ถัดมาฝั่งนี้ เป็นรองเท้าวิ่งที่ผมชอบที่สุดละ มันให้ฟีลแบบ ความว่องไวปราดเปรียวมากนะฮะ North Face นะฮะ บินอ่ะสำหรับคนวิ่งไวนะ คู่นี้จะเป็นคู่ที่ แรงมากนะฮะเหมือนเป็น รองเท้าคาร์บอนด้วยนะรองเท้าคาร์บอน นะฮะ ถัดมา ไปไม่แก่เลยวะ คู่นี้นะฮะนี่ ซื้อมาถูกนะฮะ แล้วก็ได้ PB นะครับ10K เนี่ยวิ่งไป 48.18 นะฮะก็ เป็น PB นะฮะทำได้เมื่อประมาณสัก2เดือนที่แล้ว 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ นะฮะ ช่วงนั้นก็วิ่งเยอะฮะ ถัดมาก็เป็นเจ้าตัว ที่แรงที่สุดที่ใช้แข่งได้นะฮะ ก็คือ Alpha Fly อันนี้ผมใช้ในงานไตรกีฬานะครับ Alpha Fly ก็เป็น คู่ที่ ได้ช่วงก้าวนะเด้งเด้งมาก ส่วนคู่นี้นะฮะ โอ้คู่นี้มันคือ Cortez ใช่ไหม Cortez รองเท้าของ อะไรนะ Forrest Gump นะครับ รองเท้า Forrest Gump นั่นเองนะฮะใส่แล้วเราอยากจะไปวิ่งเนาะ อยากจะไปวิ่ง ส่วนคู่ต่อมา ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ชอบในความนุ่มความสบายเนาะ นะฮะ มันคือ New Balance Fuel Cell Fuel Cell อะ Fuel Cell 2มั้งใช่ไหม นุ่มครับนะ New Balance Fuel Cell RC เอ๊ะ RC ไหม คือได้ความนุ่มมากๆนะฮะแนะนำสำหรับรองเท้าที่ใครต้องการความนุ่ม นะครับหน้ามาต่อ โอ้ถ้าเราคุยกันทุกคู่ละเอียดนี่แบบ คลิปนี้จะยาวมากนะ คู่นี้ ไม่ชัดคู่นี้ก็คือ 4D Forward Pulse เนี่ย เป็นรองเท้า printing 3D ใช้ 3D printing นะแต่เขาใช้ชื่อ 4D นะฮะเป็นรองเท้าที่สวยแต่หนักไปหน่อย นะครับเหมาะสำหรับเดิน แล้วก็เป็น sneaker นะฮะ แล้วก็วิ่ง easy ไม่ซีเรียสมาก ส่วนคู่นี้ อะไรไม่รู้อ่ะ ของAdidas นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวอ๋อแล้วมีคู่นี้คู่นี้กับคู่นี้ อันนี้คู่นี้เบามากนะฮะ Wave Emperor Japan นะครับหลายคนน่าจะชอบ ส่วนคู่นี้นะฮะ 4D Forward นะฮะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบนะ วิ่งไปได้ไหลกว่าที่คิด มาดูอันนี้ก็คือ แว่น ก็จริงๆว่าเป็นคนชอบแว่นนะฮะแล้วก็เป็นคนสายตาสั้นและสายตายาว นะก็มีแว่นอยู่ ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมีแว่นเยอะ ขนาดนี้อันนี้รู้สึกมันเยอะไปอ่ะจริงๆมีตรงอื่นด้วยเนาะ นะฮะ เอาล่ะ เป็นมุมทำงานนะมีมุม ทำงานก็คือทำคอม เขียนนู่นเขียนนี่แล้วก็ จัดไลฟ์ตรงนี้แหละแล้วก็ รีวิวก็ตรงนี้นะฮะส่วนมุมนู้นก็เป็นคลังหนังสือเอาไว้อ่านนะ ไปดูแบบเบื้องต้นว่าอ่านอะไรนะ นี่ก็มี Homo Deus นะ Homo Deus Atomic Habit นะฮะ Talking to Stranger เอาอะไรอ่ะ Sapiens เวอร์ชันการ์ตูน แล้วก็มี หนังสือแปลกๆไม่เชิงแปลกหนังสือนี่ 20 way to draw everything ก็ไว้วาดเล่นนะ มี Dramatic Photographer Silk Road นะฮะ เนี่ยก็มีหนังสือ ส่วน อ๋อ มีหนังสือสำหรับนักวิ่งเนาะ Born to Run นะฮะ อันนี้100 Life Lesson นะฮะ นิ้วกลม ชอบซื้อหนังสืออ่ะ อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง อันนี้ก็เป็นของลูกนะฮะ ของลูกชาย ซึ่งบ้างคลั่งไคล้ Star Wars เหมือนกันนะฮะ เขาชอบ Star Wars เนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับคืนมา เขาชอบ Star Wars กับ Godzilla ใช่ไหม Godzilla นะครับ อันนี้เมกะใช่ไหมเมกะ Godzilla ใช่ไหม นี่แหละครับ นี่ก็เป็นมุมหนังสือ อันนี้ก็เป็นตู้สำหรับใส่กล้อง ใส่กล้องใส่เลนส์ อันนี้ก็ GoPro ฮะ <laughs> GoPro มันค่อนข้างเจ๋งนะ ดูอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ก็เป็นกล้องพวกกล้องฟิล์มอะ นิคอน เอาเป็นว่า กล้องป๊อกแป๊กอะ ไม่มีอะไร อ๋อ แล้วก็มีแผ่นไอ้นี่ balance board อันนี้ก็ได้นะ เวลาทำก็ เราก็จะยืนบนนี้ เพื่อการทรงตัว เดี๋ยวนะ เนี่ย ก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆเนี่ยในการ balance จะย่อ อะไรก็ว่าไป นั่นแหละครับ มีแนะนำอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะฮะ เป็นของยี่ห้อเนี้ย นะฮะผมไปซื้อตามห้างนี่แหละ นะครับตามรถเข็นเนี่ยก็จะมีเป็นเสื่อแมทนะฮะออกกำลังกายแล้วก็จะมีท่าทางที่บอกนะอันนี้ ก็ดีนะฮะทำตามนะฮะมีทั้ง warm up เนาะ warm up มีหลายท่าเขาก็จะบอกรายละเอียดนะ ลองไปหาซื้อกันดูเนาะแล้วก็จะมีทั้ง strength นะฮะก็คือฝึกความแข็งแรง อันนี้ warm up เนาะ warm up มีหลายท่า แล้ว strength ความแข็งแรงนะฝึกความแข็งแรงมี squat jump มี นั่นนี่เนาะแล้วก็มี recovery นะฮะ นะครับ เนี่ยฮะ ก็แล้วก็มีเนี่ยผมก็มีนี่ บาร์เบล ปกติอะฮะแล้วก็มี นี่ อันนี้ก็ดีนะ เอาไว้คลึงเนี่ย นี่ครับช่วงเจ็บก็ใช้นี้ช่วยได้ใช้ลูกบอลใช้ นี่ฮะ ใช่ แล้วก็ foam roller นะฮะ foam roller ก็เป็นอะไรประจำที่จะต้องทำ เนี่ย น่องตึง นะ แล้วก็มี จ้า ห้องโดยรวมนะก็เนี่ย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ มีลู่วิ่งที่ลูกชายเขาใช้ประจำอันนี้คือแบบตั้งใจให้ เป็น กิจวัตรประจำวันทุกเช้าที่ต้องใช้วิ่งนะ สวัสดีครับเตอร์ เตอร์ใช้คู่ไหน นี่ครับก็ใช้คู่นี้ครับ พันอะไรนะ เตอร์รู้จักรุ่นไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเลย
อันนี้ 2E วันนี้วิ่งกี่โล
อันนี้ไม่แน่ใจก็เรื่อยๆ
อะไรนะ
ก็เรื่อย
เรื่อยๆโอเค30 นาทีประมาณนั้นเนาะ เตอร์ช่วยพูดเปิดหน่อยเดี๋ยวคุณกำลังอยู่ในรายการ Room Tour Runner Journey
ไม่
เร็วคุณกำลังอยู่ใน Room Tour
อืม
อะไรวะ
อ้าวพ่อก็เปิดเองได้ไม่ใช่เหรอนี่รายการพ่อ
โอเคโอเคโอเคเอาล่ะจบแล้วห้องเล็กๆนะฮะ โอเค วิ่งยังวิ่งเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวลูกชายจะวิ่งนะโอเค ฟ้าเริ่ม สว่างแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวิ่งเหมือนกันนะฮะ วันนี้ก็ขอจบ เขาเรียกว่าอะไร room tour เพียงเท่านี้นะฮะ ให้เห็นบรรยากาศ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอา เจาะแต่ละคู่นะฮะ เจาะแต่ละคู่ว่าแต่ละคู่น่าสนใจยังไงเผื่อไปเลือกใช้กัน นะฮะ วันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Pas de soleil.
การพา room tour อ้อ อีก รองเท้ายังไม่หมด <laughs> เดี๋ยวพามาดูรองเท้า นี่ก็เป็นรองเท้าที่ใช้อยู่เนาะรองเท้าเข้ามาก็ต้องรองเท้าออกไป ออกไปก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือบริจาค